ถามว่าทีมงานประกอบไปด้วยใครบ้างก็คือปลื้มและพี่แพทก็ปีนี้ก็คือเป็นแม่ค้าอีกทำงานตรงนี้ปลื้มว่ามันก็ happy ดีนะ สนุกดี
เปลี่ยนกี่ชุดแล้ววันเนี้ย
มี 5 สิ่งที่ปลื้มต้องทำนะคะปลื้มก็ต้อง complete ให้มันหมด
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me want to dribble dribble.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โจปลื้มนะคะ วันนี้นะคะปลื้มก็จะพามา working with me นะคะ มาถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศเวลาปลื้มเวลาทำงานเนี่ยปลื้มทำงานยังไงบ้างนะคะ นี่พี่แพทนำหน้าไปแล้วไปเปิดห้องแล้วนะคะ วันนี้ปลื้มมาเช่าโรงแรมนะคะ ถ่ายงานเนี่ยแหละ เมื่อวานปลื้มไปแพ็คของมาค่ะทุกคน เข้าใจชีวิตแม่ค้าแล้วรู้สึกโหยกย่องสุดๆไปเลย ดังนั้นวันนี้ก็ไม่ค่อยไหวนะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าทำทุกอย่างที่ห้องไปค่ะ โอเค เวลาเราถ่ายงานนอกบ้านนะคะ นี่กระเป๋าเครื่องสำอาง ก็จะพกอุปกรณ์แต่งหน้ามานะคะ อื่นๆใดๆ แล้วก็พกครีมมาด้วย หลอดใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นจะไปซื้อหลอดเล็กนะคะ ช่วงนี้ปลื้มใช้ครีมตัวนี้อยู่นะคะ ก็คือ Smooth E ให้ดูเนื้อเขานะคะ ชอบมาก เพราะว่าอันนี้คือใช้จริงๆนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะเลยค่ะของ Smooth E ปื้มมาทำงานใช่ไหม บางทีอย่างที่ปื้มบอกคือปื้มเจอน้ำเจออากาศเจอสภาวะที่ปื้มนอนไม่เพียงพอฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เป็นสิว แต่ว่าตัวเนี้ยคือปื้มเห็นอะเป็นสิวก็หายได้พวกรอยจากสิวหรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวจุดด่างดำอะไรเงี้ยตัวเนี้ยคือช่วยมากๆนะคะแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าด้วยแล้วก็ตัวด้วย แถมเป็นเวชสำอางอีกดังนั้นผิวแพ้ง่ายอย่างเช่นอย่างปื้มอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมานั่ง worry นะคะ เห็นปะ ครีมเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ คือคิดว่าทุกคนต้องมีอ่ะที่บ้านอ่ะต้องมีแน่ๆอ่ะอันเนี้ยเป็นเหมือนอารมณ์แบบครีมมหัศจรรย์ไหมที่จะช่วยลดรอยแผลเป็น ให้ความยืดหยุ่นกับผิวด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ มีวิตามิน E ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ Active Ingredient อื่นๆเนี่ยเขาก็จะเป็นธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะมีแบบ centella jojoba aloe vera อะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าตอนทาเนี่ยไม่เหนอะหน้าเลย เพราะว่าครีมเขาอะมันจะซึมไปถึงแบบผิวชั้นในเลยนะคะ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีแบบ MES นะคะ เขาก็จะช่วยให้สารต่างๆเนี่ยไปถึงจุดต้นตอทุกคนที่เป็นแบบว่าพวกรอยแผลเป็นหรือว่าจุดด่างดำแล้วก็ถ้าถามว่ากลิ่นนะคะ คือกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ มีความหอมหอมแบบธรรมชาติหอมแบบคลีนๆอะไรอย่างเงี้ย ทาได้บ่อยตามที่เราแบบต้องการได้ด้วย ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ช่วงเนี้ยปื้มเห็นคนเริ่มไปญี่ปุ่นแล้วเพื่อนปื้มอย่างเงี้ยก็คือเจอ Smooth E ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ คือปื้มเคยเห็นเขาอะได้รางวัลคอสเม่ที่ญี่ปุ่นก็คือเป็นการการันตีความปังซิลเปรว่าตัวเนี้ยคือปังคือเลิศ คือถ้าเขาไม่เห็นผลเลยคือเขาก็จะอยู่เคาน์เตอร์ญี่ปุ่นไม่ได้เข้าใจใช่ นั่นก็คือการการันตีอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอตัวรีบไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอปลื้มค่ะ ไปค่ะ พร้อมเริ่มงานนะคะ ถามว่าทีมงานประกอบไปด้วยใครบ้างก็คือปื้มและพี่แพท ปกติแล้วการทำงานของปื้มนะคะ ปื้มก็จะ list แล้วก็วางแผนกัน ตอนกลางคืนปื้มก็จะต้องมานั่งจดเป็น bullet point แล้วว่าสิ่งที่ปื้มจะต้องเตรียมพรุ่งนี้มีอะไรบ้าง ดังนั้นการจดบันทึกนะคะสำคัญที่สุด เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราจะลืม แล้วก็เรียง sequence ว่าโอเค งานนี้ถ่ายยากถ่ายง่ายมีภาพนิ่ง กี่อันอะไรยังไง คือเวลาปื้มจะคิดงานงานหนึ่งได้ปื้มก็ต้องดูสถานที่ดูชุดดูองค์ประกอบดู character ของแบรนด์นะคะ ดู scope งานนะคะ ดูอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราทำได้นะคะ เทรนด์อะไรในตอนนี้เพลงอะไรใหม่นะคะ เราก็ต้องศึกษาแบรนด์เขาด้วยว่าโอเคแบรนด์เขาเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีก็ต้องคุยว่าโอเคความคิดนี้แบบได้ไหมผ่านหรือเปล่า สมัยก่อนก็ถ่ายร้านค้าออนไลน์นะคะปื้มอ่ะเริ่มมาทำตรงนี้เพราะว่าตอนแรก ๆประมาณ 17-18 เนี่ยปื้มก็เริ่มถ่ายร้านค้า เป็นนางแบบนั่นแหละถ่ายร้านค้าออนไลน์แล้วก็ถ่ายมาเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงอายุ 23 24เนี่ยแหละ จนตอนนี้ 25 ปีนี้ 26 ใช่ปะก็ถ่ายแบบร้านเสื้อผ้าน้อยลงนะคะ มาโฟกัส influ มากขึ้น แล้วก็ปีนี้ก็คือเป็นแม่ค้าอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เรียนรู้ในหลาย ๆ ประสบการณ์นะคะ process ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มถ่ายตัวแรกกันเลยนะคะ เนี่ยปื้มก็จะติ๊กว่าทำอะไรบ้าง จะจดเป็นงานงานไปว่าโอเคงานเนี้ยเสร็จแล้วแล้วก็จะได้จบไง ทำงานตรงนี้ปื้มว่ามันก็happy ดีนะ สนุกดี คือเหมือนแบบเราก็สามารถที่จะ manage time ได้นะคะ แล้วก็สามารถเป็นตัวเองได้ คือปื้มว่าไม่ว่าทำงานอะไรมันก็เป็นตัวเองได้แหละ แต่อันเนี้ยมันก็จะเป็นตัวเองได้มากหน่อยเนาะ เพราะเราสามารถที่จะ create ผลงานอะไรก็ตามก็ได้ แต่ว่าบางทีเราก็ต้องศึกษาแบรนด์ให้เยอะๆว่า
โอเค แบรนด์เขาเป็นแบบไหน target audience เขาคืออะไร brand positioning เขาหรือว่า
เวลาเขาทำอะไรอย่างเงี้ยปื้มก็รู้สึกว่าเฮ้ยวิชา marketing อะได้ใช้นะ แล้วยิ่งเรามาขายของหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจคนที่ทำแบรนด์มากขึ้น เวลาเราทำงานเรายิ่งก็จะใส่ใจมากขึ้น เพราะรู้สึกว่าการที่เขาแบบจ้างเราแล้วอะเราก็ต้องทำให้คุ้มค่ากับอุตส่าห์ไว้ใจเราอะในการจ้างงานเรา รีบกลับห้องก่อน เวลาทำงานก็ต้องดูเวลาด้วยนะคะว่าเราเช่ากี่ชั่วโมงแล้ว
เอ้าเปลี่ยนกี่ชุดแล้ววันเนี้ย
เราเปลี่ยนมา2ชุดละค่ะน่ารักไหม
นายเปลี่ยนสองชุดเราก็ยังใส่ชุดเดิม
อ่ะเร็ว
สีเดียวกันเลยนายใส่เสื้อตามเราเหรอ
เอ๊ะ นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวปื้มนะคะ จะ warp ไปอีกที่หนึ่งต่อนะคะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนผมนิดหน่อย accessory ก็ต้องมีเนาะ ปื้มก็จะเตรียมมาเป็นถุง คิด look เลยว่าโอเค เราจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เป็นการเตรียมตัวของปื้มใน1วัน เวลาปื้มทำงานนะ ก็อย่างที่บอกก็คือต้องเช่าสถานที่ แล้วก็ต้องเช็คด้วยว่าที่ต่างๆนั้นน่ะถ่ายได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไป warp เจอที่ไอคอนสยามค่ะ ไปค่ะ เราก็วิ่งวุ่นนะคะ มาต่อค่ะ
ตอนนี้อยู่ไอคอนสยามแล้วนะคะ
ใช่ วันนี้ก็จะมี 5 สิ่งที่ปื้มต้องทำนะคะ ปื้มก็ต้อง complete ให้มันหมด ไปค่ะ เสร็จแล้วรวดเร็วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะใช้เวลาประมาณ15 นาทีเก่งมาก เดี๋ยวปุ้ยจะแวะไปซื้อของแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะวันนี้
เย้
1 วันที่ยาวนานของเรา
อย่างเงี้ยแหละ มันจะได้เป็นวันที่ productive นะคะ นี่ตัวเนี้ยใช้ดีมาก ต้องซื้อตุน คือปื้มอยากซื้อแพ็กเกจเล็ก เวลาปื้มเดินทาง เนี่ยปื้มมีหลอดใหญ่แล้ว เดี๋ยวปื้มมาตำหลอดเล็กเพิ่ม ภารกิจวันนี้นะคะปื้มก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตำครีมมาก็รู้สึกสบายใจ เพราะว่าเดี๋ยวปื้มอาจจะต้องมีเดินทางหรือว่า plan อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันฉุกละหุกปื้มชอบมีไซส์เล็กๆเก็บไว้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ1วันจบปื้มกับการทำงานนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย